บอลเทนตายตายดิคุยทุเรศไอ้สัตว์กูยังฟื้นมาไอ้ชนะ
What up, Stamina?
ชิวชิวชิวเจเอาเลยนะ เอาจากตอกเอาจากซ้ำเอาจากซอกเอาจากซอยมาจากคนมาจากดินมากับเพชรมากับพลอยเลิกจะทำแบบนั้นไม่หยุดเพราะเวลามันไม่คอยเพราะมันพาได้อยู่ในคลับพวกกูแทรปกันอยู่ในซอย Get a boy bitch ถ้าเพื่อนกูไม่ผิดมึงโดนกูปิดซอยมึงอาจจะเสียชีวิตแต่พวกมึงเข้ามาผิดซอยหาเงินไม่สุจริตกูทำเป็นธุรกิจ
กูกระจอกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
บัตรกูไม่ได้รับเป็นบิตคอยน์รับธนบัตรเซ็นพวกกูไม่นับกูรับเป็นเงินสดก็เพราะว่ากูไม่เหลือใครเลยในวันที่เงินหมดได้มึงอาจจะได้แต่ถ้าอายพวกมึงอาจจะอดทำให้ก็จะสายก็จะตายตัวมึงกลายเป็นศพแล้วกูพกคำพูดมาเป็นล้านใช้ไงก็ไม่หมดแล้วพวกกูแรปแบบฟรีสไตล์พวกกูไม่ได้จดยาที่หมดไว้กูกินเข้าไปกูไม่ได้ทำหกไม่ว่าจะเป็นอะไรกูขอแค่ได้เงินพวกกูทำหมด กูตกหลุมรักชีวิตมันพากูเดินมาตั้งไกลเกินกว่าที่กูจะคิดมึงอยากจะรวยหรือว่าตายกูให้มึงกลับไปคิดเงินมันสามารถเปลี่ยนคนกันได้เปลี่ยนไปเลยทั้งชีวิต yeah.
กูตาย พี่เบิร์ดตายนะพี่เบิร์ดตายนะ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ปืนผมปวดยับเลยปืนผมปวดยับเลยเล่นเลย กันผมพอกันผมพอ
เจสวย
มาดิมาดิสัตว์มาดิ
กูตายอีกกูตายอีกกูตายอีก กูตายดิกูตายดิ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเดินขึ้นไป
ดันขึ้นมาพี่โดนกูปวดอยู่ดันขึ้นมา
บอกกับเพื่อนนะที่มันบายมาซ้ายกูจะร้ายบน rover เพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีคำว่าสาย Yeah I thought I told ya เริ่มกันมาจากศูนย์กูอยู่ที่จุด start ถ้าเกิดว่าเครื่องพวกกูนั้นไม่ติดพวกกูแค่หยุด spark เล่นที่พวกกูชงมาทำกูจมเหมือนกูอยู่ใน water park I don't give a fuck about bad bitch but I'm hood rich แล้วก็ Tony Stark พวกกูแบ่งกันแค่ quarter แต่ว่าเพื่อนกูต้องการแดก half คอมันแห้ง I need some water แบบว่าตอนนี้ต้องการแดกน้ำมึงก็รู้อย่าเอามา baller มึงคงมองพวกกูเอาเป็นแบบอย่างแล้วพวกกูคงจะไม่หยุดถ้าเกิดเงินในบัญชีไม่ถึง8ล้านถ้าเงินในบัญชีไม่ถึง8หลักฝั่งของพวกกูคงไม่แบกกลับพวกกูตามหาธนบัตรในขณะที่พวกมึงยังแอบหลับย้อนกลับไปกันนะตั้งแต่แรกย้อนกลับไปในตอนไม่มีแดกสัตว์คนเขาบอกว่าพวกกูแปลกจัดคนที่ไม่จริงให้มัน back กลับจดชื่อมึงลงใน blacklist พวกที่นี้จะตัว back door Why you acting like a whack shit you a broke boy เดี๋ยวกู back ball ธนบัตรกูหาแบบ real quick เพียงแค่ปีเดียว I got racks tall Spending money ไม่ใช่ที่ the mall กับ big chain กูมีเพชรอยู่บนคอ yeah.
<laughs> ปีใหม่ก็เงินใหม่เสื้อผ้ากูตัวใหม่กูไม่เคยกลัวเพราะว่าเพื่อนพวกกูตัวใหญ่ไม่ทันได้ควักกูเห็นมึงกูกลัวใหญ่เงินกูมันเหลือบอกกับเพื่อนให้ซื้อตัวใหม่บอก big shop butเอา big glock นาฬิกาเข้ามาเรือนใหญ่ I got big watch boy in the street พวกกู walk อย่างกับ big boss คนก็ไม่คิดที่กูใส่อยู่ใน zip lock Yeah TWG gang shit no lame shit man <laughs> No cap little bitch Yeah อันนี้มัน2024 80 กูให้2มีของกูให้4เล่นแม่งให้หลอนไม่มีหรอกว่าไอ้นี่สองใบมึงหกแต่มึงจวกเข้าไพ่สี่แต้มบอดหน้าหนังฮีเพื่อนกูสเมลผงสีขาวอยู่บนหลอดไม่มีสี When I popping the pill พวกกูสู้ไม่มีหนี Shorty say she น่ะอยากที่จะโดนกูสักที Baby girl she น่ะโดนพวกกูหลอกเหมือนกับผีผมเป็นคนไม่ดีอย่ามาทุนี้เลยมาม่าผมเป็นคนอย่างนี้ I don't know what you need mama feel like shorty shorty คงต้องบอกว่า sorry mama ผมไม่สามารถที่จะอยู่ใน to meet you too นะ mama
To the BG gang shit, no lame shit, man. Get a boy.